เก็บหอยจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเก็บหอยนำกันพี่น้อง นี่ หอยกาบหอยกาบ หอยกาบน้ำจืดเนาะหลายคักหลายแน่ หน่วยเน่าก็มีหน่วยดีก็มีมึง ไหน หม้องนี้ขี้ตมยังบ่หลาย มีแต่หน่วยใหญ่ หม้องนี้น้ำตื้นแหน่จักหน่อยค่ะ น้ำเย็นเป็นตาหน่ายพี่น้อง น้ำมันดำเพราะใบไม้มันหล่นใส่เนาะ อ้าปากสะโวสะเวมันเป็นหอยกาบบ้านเฮาแหม เอิ้นหอยหยังบุ ก็สิ เป็นหอยเอิ้นหอยกาบ อ้าย หัวซักหัวคว่ำ เก็บขึ้นมาเทื่อละสามหน่วย หลายปะ นิ้วคีบเอา เดี๋ยวย้ายกล้องไปเรื่อยพี่น้อง ให้ถ่ายให้ตุเจ้าเบิ่ง โอ้ยน้ำมันขุ่นว่ะบัดนี้ ไต่ เอามืองมลงไปได้เทื่อละสองสามหน่วยพู้นน่ะ เราไปเหยียบน้ำมันก็เลยขุ่น อ้อ มาหลายแท้ หนัก ถุงมืออันได้ใส่ข้างเดียว หอยน่ะมันต้องอยู่ในดินหล่มพี่น้อง มันอยู่ต้องอยู่ในตมเห็นบ่ เออ เอาหน่วยน้อยมันไปปล่อยอยู่บ้านเราก็ดีคือกันล่ะว่ะ นี่ให้มันเกาะไปนำ เดี๋ยวสิไปปล่อยในหนองเราเนาะ นี่ อื้อ นี่เบิ่งกำนี่ได้เทื่อละสามอัน คักบ่พี่น้อง เอ้อ นี่ได้หน่วยน้อยมานำ เออได้หน่วยน้อยไปปล่อยอยู่ หั้นเนาะเผื่อมันใหญ่แหม นี่ โอ้ มือต่อลงไปมีแต่หอยพี่น้องมันหลายคักหลายแน่ หอยกาบเมืองนอกเด้อจ้า หอยฝรั่ง นี่ ต้องมืองมหา เราย่างไปขี้ตมมันขุ่นเนาะ นี่ โอ้ หาให้ เพื่อเจอมุกเนาะ <laughs> อยู่ใต้เรือ ป๊าด เบิ่งเด้อ มื้อนี้มันเน่ารึมันอยู่มันไปไต่ โอ้ เนี่ยเฒ่าหลายก็ ตาย เบิ่งไปหม้องหั้นน้ำมันสิตื้นแหน่จักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวตาม ปุด เนี่ยย่างไปเรื่อยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งหอยไปเรื่อยๆนี่ เบิ่งไปนี่ เฮ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ข้ามเรือ เบิ่งเรือนี่ เบิ่งเรือ โอ้ เบิ่ง <laughs> ข้ามเรือมาเนาะ ย่าง เบิ่งนี่ หอย ใส่ถุงมือ เอาถุ เอาถุงมือใหม่เนาะ โอ้ หม้องนี้หลายขนาดพี่น้องเอ้ย จะเบิ่งเด้อ มีไอ้บ่มีถุงมือเดี๋ยวมันบาดมือเนาะพี่น้อง เบิ่งนี่หอย เวลางมหอยเราต้องใส่ถุงมือเนาะ นี่ไหม เบิ่งตะกร้านี่ เดี๋ยวเบิ่งนี่ตะกร้าสิเต็มแล้วเด้ เอ้ย มันมันหอยตายหลายโพด <laughs> คือตายหลายแถวหม้องนี้วะ นี่เบิ่ง โอ้ย ต้องค่อยๆเก็บหม้องนี้น้ำมันตื้นแหน่จักหน่อยเนาะ เบิ่งนี่อืมนี่ เบิ่งนะได้เกือบเต็มกระตาแล้วพี่น้องเฮ้ยสุดยอดเลย มีพวกฝรั่งมานั่งเบิ่งเนาะ พวกฝรั่งบ่เคยเห็น <laughs> ใส่ตะกร้าใหม่นี่เห็น เผาเก็บน้ำมันขุ่นเนาะพี่น้อง บ่แม่นน้ำขึ้นเดะน้ำมันขุ่น <laughs> มันเป็นน้ำหอยทะเลสาบ อะ เหยียบมีแต่หอย เออหม้องนี้ไคอยู่ <coughs> หม้องนี้ดินบ่ค่อยลงปานใด เออ เบิ่งงมไปมีแต่หอยพี่น้อง ได้เทื่อละสองสามหน่วยขึ้นมา ติดมือมา อืออือ เน่าก็มี งมหาเอา หอยมันแล่น เบิ่งได้เทื่อสี่หน่วยขึ้นมาเห็นบ่ แดดอาจสิส่องแหน่เนาะพี่น้อง มัน มื้อนี้แดดดีดี วันอาทิตย์มื้อนี้ มืองมเอา ถูกเน่าก็มี ดีก็มี หลายโพดน้ำมันขุ่น งมไปงมมาน้ำมันขุ่น จะไปปล่อยในคลองน้ำเจ้าของดอก โอ้ย เน่าก็มี นี่ อะ เอ้ย ขุ่นแล้วบัดนี้เริ่มขุ่นแล้วพี่น้อง อันนี้ โอ้ย เน่า ฝรั่งบ่เคยเห็น ฝรั่งยืนเบิ่ง อัน เบิ่งหอยพี่น้อง เก็บได้หลายๆนี่ เบิ่งเด้อ เห็นบ่ สุดยอดเลยค่ะ อันนี้แม่น้ำนะ นี่ มันมีแต่หอย